โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าปิดท้ายครับปิดท้ายได้สวยครับ ปิดท้ายครับปิดท้ายครับ ปิดท้ายครับเพื่อนๆกำลังเก็บของนะครับโดนอยู่นะครับตัวสุดท้ายครับตรงนี้ ตัวสุดท้ายครับเก็บของพอดีครับ อืม อืมไปนู่นเนอร์ไปนู่นเนอร์ไปนู่นเนอร์ ตัวสุดท้ายครับเพื่อนๆกำลังเก็บของนะจะกลับนะ โดนอยู่นะครับ โดนอยู่นะครับโดนอยู่นะครับ เซฟกระจายเลยครับเซฟกระจายเลยครับโอ้ยปลาอะไร จันนั่นแหละครับนวลจันนั่นแหละ ตัวนี้ใหญ่นะครับ ตัวนี้ใหญ่นะตัวนี้ใหญ่นะ กำลังเก็บของนะครับแหมจะไปต่อนะครับโดนอยู่นะครับทิ้งท้ายครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ อืม ดันครับดัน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 จริงๆ นี่แหละครับโอ้ยน้องนวล น้องนวล น้องนวลอีกแต้มครับ กำลังเก็บของนะครับจะไปแข่งสวายนะครับ โดนอีกแล้วครับ เก็บของจะไปแข่งสวายครับโดนนะครับ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เรียบร้อยครับโอ้ กำลังเก็บของนะครับโอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะเพื่อนนะ จัดมาอีกหนึ่งหน่วยครับ <laughs> น้องนวลครับนี่ครับเต็มปากนะสินค้าของทางช่องทำงานได้ดีมากๆนะครับ สำหรับเหยื่อตัวใหม่นะครับนะ เหยื่อแล้วก็หัวเชื้อนะครับ สวยงาม ตามทองเรื่องครับ ฮ่าฮ่า